อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบ มกราคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบ มกราคม ข่าวแรกรอบค่ำวันนี้ครับ เรามาเริ่มที่เรื่องของรอยคีนนะครับ ที่ได้ออกมาอัดใส่แฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมยุคปัจจุบันนะครับ ว่าอย่าดีแต่สัมภาษณ์สวยหรูไปวันๆครับ แต่ให้แสดงผลงานในสนามออกมาเพื่อตอบแทนแฟนบอลจะดีกว่า หลังจากที่แม็กไกวร์นะให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวันก่อนครับว่าเขาและก็บรรดานักเตะในทีมแมนยูไนเต็ดยังคงมุ่งมั่นกับการเล่นเพื่อทีมอย่างเต็มที่ ไม่ได้เล่นแบบขาดความมุ่งมั่นเหมือนที่หลายคนกำลังโฟกัสกัน โดยรอยคีนนะครับได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทาง Sky Sport ว่า ผมว่ามันหลายครั้งแล้วนะที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์อะไรทำนองนี้ ผมคงไม่ใส่ใจกับสิ่งที่แฮร์รี่แม็กไกวร์พูดออกมามากนักหรอก ผมจะตัดสินนักเตะคนหนึ่งจากสิ่งที่เขาทำได้ในสนามมากกว่า ไม่ใช่คำพูดไร้สาระที่ออกมาบอกว่าอยากจะให้นักเตะสามัคคีกัน แต่มันต้องทำมากกว่าไม่ใช่หรือ ผมจะตัดสินนักฟุตบอลคนหนึ่งว่าเขาดีแค่ไหนในสนามฟุตบอลเท่านั้น และแน่นอนว่านักเตะของแมนยูไนเต็ดแต่ละคนยังทำได้ไม่ดีพอ ส่วนเกมกับแอสตันวิลล่าในบ้านคืนนี้ มีทางเดียวเท่านั้นก็คือแมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้ และก็ต้องโชว์ผลงานให้ดีเพื่อกลบเสียงวิจารณ์ ดังนั้นพวกเขาต้องพยายามช่วยกันทำให้ดีที่สุดสำหรับเกมในคืนนี้ เรามาที่ข่าวต่อไปครับกับเรื่องของเจ้าหนูเมสันกรีนวูดนะครับ วันนี้สื่อใหญ่อย่าง The Guardian ครับได้ออกมารายงานว่าราฟ รังนิกได้ลดสถานะความสำคัญของเมสันกรีนวูดภายในทีมลงมาครับ ซึ่งแตกต่างจากในยุคของโอเล่กุน่าโซชาที่เจ้าหนูวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ มักจะมีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดีครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือทำนองนี้ออกมานะครับเมสันกรีนวูดก็ถือว่าเป็นนักเตะในตำแหน่งตัวรุกที่มีผลงานโดดเด่นรองจากคริสเตียโนโรนัลโดในเรื่องของการยิงประตู ซึ่งในซีซั่นนี้ครับตัวกรีนวูดลงสนามไปแล้ว ยี่สิบ เกมจากทุกรายการนะครับทำไปแล้ว ห้า ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์และผลงานดังกล่าวนี้ครับก็ดีกว่าทั้งมาคัส แรดฟอร์ดและก็เจดอนซานโชที่มีโอกาสลงสนามมากกว่าเขาซะอีกครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของเอดินสันคาวานี่บ้างครับโดยราฟ รังนิกนะครับได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของกองหน้าชาวอุรุกวัยวัย สามสิบสี่ ปีรายนี้ ว่าพร้อมจะอยู่ค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ดไปอย่างน้อยจนจบซีซั่นนี้อย่างแน่นอนครับ ถึงแม้ในช่วงก่อนหน้าจะมีข่าวลือว่าเขาไม่ค่อยมีความสุขกับสโมสร หรือว่าจะเป็นเรื่องที่เอเย่นออกมาให้สัมภาษณ์ว่า อยากจะนำนักเตะย้ายไปยังบาร์เซโลนาหรือว่าจะเป็นทวีปอเมริกาใต้ครับโดยราฟ รังนิกนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า ผมได้คุยกับเขาไปแล้วว่าหากว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผม ผมก็อยากจะให้เขาอยู่ที่นี่ต่อ เราได้คุยกันไปแล้วช่วงเมื่อวานนี้ เขาเข้ามาหาผมที่ออฟฟิศแล้วเราก็คุยกันไปเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะ เขาบอกว่าจะอยู่ต่ออย่างแน่นอนและจะอยู่ต่อจนจบซีซั่นนี้เลยล่ะ แต่คุณอย่าเข้าใจผิดนะ ผมไม่ได้เป็นคนบงการบอกให้เขาอยู่ที่นี่ต่อหรือว่าบังคับอะไรเลย เขาอยากอยู่กับเราต่อจริงๆ และเขาก็บอกผมด้วยว่าสามารถพึ่งพาเขาได้เลยนะ ไปจนกว่าจะจบซีซั่นนี้ เขาจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้เต็มที่ให้ดีที่สุด เพื่อตอบแทนสโมสร และก็เป็นแบบอย่างให้กับดาวรุ่งทุกคนที่นี่ด้วย เขายังบอกผมอีกนะว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้ลงสนาม เขาก็จะพยายามเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับนักเตะคนอื่น ซึ่งเรื่องนี้สำหรับผมแล้วถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะ เพราะนักเตะอย่างคาวานี่น่ะคือหนึ่งในแบบอย่างที่ perfect มากเลยนะสำหรับนักเตะคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ สภาพจิตใจ และก็จรรยาบรรณในการทำงานของเขาด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้สโมสรได้รับผลประโยชน์ไปเต็มๆเลยล่ะ จากเรื่องของเอดินสันคาวานี่นะครับ เรามาต่อกับอีกหนึ่งกองหน้าของสโมสรก็คือมาคัสแรดฟอร์ดโดยแรดฟอร์ดครับได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือในช่วงก่อนหน้านะครับว่าเขาน่ะไม่มีความสุขกับสโมสร พร้อมกับยืนยันครับว่าการทำงานร่วมกับกุนซือใหม่อย่างราฟรังนิก เขายังคงเต็มที่เหมือนเดิมครับ โดยมาคัสแรดฟอร์ดได้โพสต์เรื่องนี้ผ่านทางอินสตาแกรมของเจ้าตัวว่า เราทุกคนผิดหวังกับผลงานของทีมในช่วงหลัง และเราก็ผิดหวังเช่นกันกับการรายงานข่าว ที่ต่างตั้งคำถามถึงความมุ่งมั่นภายในทีมของเรา ไม่เพียงต่อผู้จัดการทีมและสตาฟโค้ชแต่คุณยังเหมารวมถึงสโมสรด้วย ผมอยากบอกตรงนี้นะว่าผมเคารพทั้งผู้จัดการทีมและก็สโมสรแบบสุดขั้วหัวใจเลยล่ะ ผมบอกได้แค่ว่าผมพร้อมจะยกระดับผลงานของตัวเองขึ้นมาภายใต้สตาฟโค้ชชุดใหม่ชุดนี้ ผมไม่ได้โมโหใคร ผมไม่ได้ไม่มีความสุข ผมแค่ผิดหวังกับผลงานของตัวเองระยะหลังมากกว่า ผมนี่แหละเป็นคนที่วิจารณ์ตัวเองแรงที่สุดแล้ว แน่นอนว่าช่วงเริ่มต้นน่ะมันยากลำบากเสมอแหละกับทุกอย่าง แต่ผมก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์คุณค่าของตัวเองอยู่ตลอด ความทุ่มเทและก็ความมุ่งมั่นของผมกับสโมสรแห่งนี้ไม่มีใครสามารถมาตั้งคำถามได้ ผมรักสโมสรแห่งนี้มากๆ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับ ซึ่งจะนับว่าเป็นข่าวดีของสโมสรได้หรือเปล่าก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เมื่อทางเดอะซันครับออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดเป็นทีมกีฬาที่มียอด engagement หรือว่าการที่คนอื่นมีส่วนร่วมกับโพสต์หรือว่า Account ของสโมสรมากที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาชนะ สาม สโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปทั้งบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด และก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงได้อย่างราบคาบเลยครับ ด้วยส่วนหนึ่งกับการที่ทำให้แมนยูไนเต็ดมียอด engagement เยอะขึ้นขนาดนี้นะครับ เพราะว่าการนำตัวคริสเตียโนโรนัลโดกลับมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อช่วงตลาดรอบซัมเมอร์ที่ผ่านมา และก็อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับว่าตัวโรนัลโดน่ะก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีคนกดติดตามมากที่สุดบนโลกโซเชียลมีเดียอยู่แล้วครับ สำหรับการจัดอันดับครั้งนี้นะครับแมนยูไนเต็ดเข้ามาเป็นที่ หนึ่ง มียอด engagement ที่ สองจุดหก พันล้านครั้ง อันดับ สอง บาร์เซโลนาครับมียอด engagement ที่ สองจุดสาม พันล้านครั้ง อันดับ สาม เรอัลมาดริดนี่ห่างไปไกลเลยครับ มียอด engagement ที่ หนึ่งจุดสาม พันล้านครั้ง อันดับ สี่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่เท่ากับเชลซีนะครับ มียอด engagement ที่ หนึ่งจุดสอง พันล้านครั้ง และอันดับ หก เป็นลิเวอร์พูลครับ มียอด engagement ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านครั้งครับ ข่าวต่อมาครับกับเรื่องโอกาสลงสนามของดอนนี่ฟันเดอร์เบกในเกมกับแอสตันวิลล่าคืนนี้นะครับ โดยทาง Manchester Evening News นะครับได้ออกมาเขียนคอลัมน์ไว้ว่า มันคงไม่ยุติธรรมมากครับ หากว่าราฟรังนิกตัดสินใจไม่ปล่อยดอนนี่ฟันเดอร์เบกในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ และเกม เอฟ เอ คัพแมตช์นี้ยังไม่ส่งดอนนี่ฟันเดอร์เบกลงสนามอีก และที่สำคัญกับระบบ สี่ สอง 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 กับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ ราฟรังนิกก็ยังไม่เคยใช้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเล่นตำแหน่งนี้เลยนะครับตั้งแต่เข้ามาคุมทัพโดยสื่อเจ้านี้นะครับก็มองว่าราฟรังนิกควรจะแก้ไขตรงจุดนี้ครับ และการส่งดอนนี่ฟันเดอร์เบกลงไปเล่นก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับกับการแก้ไขปัญหาของราฟรังนิก เรามาต่อกันที่คาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงของแมนยูไนเต็ดในเกมคืนนี้ที่จะพบกับแอสตันวิลล่าในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สาม นะครับ จากบรรดาคอลัมนิสต์ของนิตยสาร Manchester Evening News โดยเริ่มกันที่ซามูเอลลักเฮิร์สนักข่าวชื่อดังที่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดหลายคนก็น่าจะพอทราบชื่อกันนะครับ ด้วยเขาคาดว่าเกมนี้แมนยูไนเต็ดจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับนายทวารจะเป็นดินเฮนเดอร์สัน สี่กองหลังมีดิโอโกดาโล วิกตอร์ลินเดเลิฟ ราฟาเอลวาราน และก็ลุคชอ สามแดนกลางจะมีดอนนี่ฟันเดอร์เบก เนมันยามาติช และก็บรูโน่ fernandes ส่วน สาม ตัวรุกครับจะมีเมสันกรีนวูด เจดอนซานโช และก็คริสเตียโนโรนัลโดครับ คนต่อไปนะครับกับไทโรนมาชอลเขาคาดการณ์ว่าเกมนี้แมนยูไนเต็ดก็จะมาระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันนายทวารเป็นดีนเฮนเดอร์สัน สี่กองหลังมีดิโอโกดาโล ราฟาเอลวาราน ฟิลโจนส์ และก็อเล็กซ์เตลเลส สามแดนกลางครับมีดอนนี่ฟันเดอร์เบก เนมันยามาติช และก็บรูโน่ fernandes สามตัวรุกนะครับมีเจดอนซานโช มาคัสแรดฟอร์ด และก็เอดินสันคาวานี่ครับ คนสุดท้ายนะครับกับริชเฟย์เขาคาดกันว่าเกมนี้แมนยูไนเต็ดจะมาระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันเลยครับนายทวารเป็นดีนเฮนเดอร์สัน สี่กองหลังมีอารอนวันบิซาก้า วิกตอร์ลินเดเลิฟ ฟิลโจน และก็อเล็กซ์เตลเลส สามแดนกลางมีดอนนี่ฟันเดอร์เบก เนมันยามาติช และก็บรูโน่ fernandes สามตัวรุกนะครับมีอามัดดิอาโล มาคัสแรดฟอร์ด และก็เมสันกรีนวูดครับ ด้วยกับรายชื่อผู้เล่นตัวจริงนะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันดูในช่วงก่อนเกม หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่าประมาณช่วงตีหนึ่งห้าสิบห้านาทีนะครับ รายชื่อตัวจริงจากทางเว็บไซต์สโมสรจะประกาศออกมาครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม